สวัสดีค่ะ ก็จะพาทุกคนนะคะมาชมต้นเยลลี่นะคะ ของอินโดแต่เป็นแบบเลื้อยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะ พอดีเขากำลังออกดอกนะคะ ก็เลยจะพามาดูนี่ค่ะ ไม่แน่ใจว่าซูมจะเห็นไหมนะคะ นี่ค่ะ ดอกของต้นเยลลี่แบบเลื้อยนะคะ จะเป็นดอกเล็กๆสีขาวๆแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะติดฝักหรือเปล่านะ ถ้าใช่ก็คือเล็กมากๆ เทียบดูนะ เล็กจริงๆนะ นี่ค่ะ จะไม่ใช่เมล็ดเดียวกับย่านางหรือว่าเครือหมาน้อยนะคะ เนี่ย เห็นไหม ดอกสีขาวๆแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็ เนี่ย เขาก็จะออกตามข้อนะคะ ต่างๆแบบนี้นะ นี่ค่ะ นี่นะ นี่ค่ะ ปกติเขาก็จะออกช่วงประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่คาดว่าถ้าเป็นเม็ดก็น่าจะดีเนาะ แต่มันน่า น่าจะเล็กมากๆเลยนะคะ ถ้าเทียบกับนิ้วอะ นี่ค่ะ คิดว่าอาจจะเป็นเมล็ดนะ แต่ว่าเดี๋ยวดูกันอีกทีว่าจะติดหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ ใบเขาก็ใบที่เราจะใช้ทำเยลลี่นะ ส่วนใหญ่จะเป็นใบหนาๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใบเขาจะมน แบบนี้คือจะมีวุ้นแพคตินนะ แต่ใบเล็กๆแบบนี้ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่มีวุ้นมากนักนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เนาะ ใบเขาก็จะใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ปลูกไปนานๆ ถ้าปลูกให้เขาเลื้อยนะ มีที่เลื้อย ใบเขาก็จะใหญ่มากนะคะ จะหาใบใหญ่ๆมากๆไม่เจอ ต้องอยู่อีกจุดหนึ่งนะคะ นี่ ใบเขาจะมนๆนะคะ น่ารักน่ารัก นะคะ นี่เนาะ นี่ค่ะ สะดอกเขาจะไม่เหมือนพวกย่านางนะคะ หรือเครือ เอ่อ พวกเครือหมาน้อยนะ สังเกตให้ดีนะคะ เมล็ดเขาจะไม่ใช่ เอ่อ ไม่ใช่เมล็ดใหญ่ๆ เหมือนเมล็ดย่านางนะ นี่นะ ถ้าเทียบกับนิ้วนะคะ ไม่แน่ใจว่ารอบนี้จะจะติดเม็ดไหมนะ เนี่ยค่ะ เกสร ปกติจะร่วงหมดเลยนะคะ ถ้าติดก็ดีไป นี่ค่ะ ใครสนใจก็สั่งได้นะคะ ทาง ไลน์ นะคะ N U Y Z I K A นะคะ เบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็น ศูนย์ หก สี่ เก้า สอง สี่ เก้า สาม ห้า หก ค่ะ หรือ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง แปด หก ศูนย์ นะคะ ก็สอบถามนี้มาได้นะคะ ถ้าอยู่ใกล้ๆก็ มารับได้นะ นะคะ นี่ก็ปลูกเอาไว้ยังไม่ได้เก็บอะไรเลยนะคะ ลักษณะของต้นเยลลี่แบบเลื้อยนะ ข้อดีของเขาก็คือพอปลูกไปสักพักอะค่ะ ยอดเนี่ยเขาจะเน่าเองอัตโนมัตินะคะ และเขาก็จะแตกกิ่ง สาขาของเขาเองโดยเราไม่ต้องไปตัดแต่งกิ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ยอดเขาก็จะเน่าเองนะคะ เราไม่ต้องทำอะไร เขาก็เลยมีกิ่งพันธุ์ที่ค่อนข้างเยอะ ทำให้เราเนี่ยได้ใบค่อนข้างเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้นี่ถ่าย นอกบ้านเนาะ นะคะ ให้กับทุกท่านได้ชมนะคะ ตอนเช้า นี่นะคะ อันนี้เป็นกิ่งเล็กๆนะ นี่ค่ะ ใครสนใจก็สอบถามได้นะคะ น่าจะมีเบอร์ขึ้น ตรงด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ อันนี้ หน้าบ้านนะคะ ยังไงสนใจสอบถามได้นะคะ วันนี้นี่ก็พาต้นเยลลี่แบบเลื้อยมาแนะนำให้กับทุกคนได้ ชมกันนะคะ ตรงนี้นี่ตัด ใบยะนางไปแล้วเนาะ มันก็จะมี อันนี้เป็นใบยะนางแห้งเนาะ ใบลักษณะใบก็จะต่างกัน ใบเรียว เนี่ยค่ะ ใบแหลมกับใบหมนเนาะ ใบยะนาง ที่นี้ตัดไปนะคะ ตัดเครือ ยังไงก็วันนี้นี่ก็พาทุกท่านมาชมกับต้นเยลลี่แบบเลื้อยนะคะ ใครสนใจก็สอบถามมาได้เลยนะ แต่ว่ากิ่งพันธุ์ต้องรอสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวรอให้รากเดินดีนี่ก็จะเริ่มจัดส่งให้กับทุกท่านแล้วนะคะ วันนี้นี่ก็ลาไปก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ